เป็นผู้นำหมู่บ้านครับเป็นครับ ระบบเสียงครับ สุดยอดครับระบบเสียงครับ
สุดยอดครับ ระบบเสียงครับ สุดยอด
ตึ๊บๆเลยครับ
ตึบๆเลย แน่นในอกเลย
แน่นในอก เดี๋ยว กว่าจะแผ่นมันหลุดออกมาครับสะเทือน
นั่นแหละกลัวแผ่นนี้
กลางแหลมชัดเจนครับกลางแหลม
ครับครับ
ชัดมากครับเสียงใหม่ของเราเนี่ยครับผู้นำหมู่บ้านครับ
ติดตามอยู่เกือบปี
ครับ
เกือบปีเลยติดตามอยู่
ครับ นี่ครับ ผู้นำหมู่บ้านนะครับนี่ครับเสียงระบบเซต8x8นะครับ8x8นี่ครับ ชุด control ชุดอะไร ครับ เดี๋ยวคลิปเต็มๆเราจะอัปเดตให้ดูใหม่นะครับคลิปเต็มๆครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับเดินทางต่อครับคราวนี้เดินทางต่อนี่ครับ 8x8นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปพบกันต่ออีกหนึ่งชุดนะครับ กับทีมงานชุดเครื่องเสียงในห้อยเมืองอุบลกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับ ท่านที่สนใจชุดเครื่องเสียงครับไม่ว่าจะเป็นชุด 8x8 4x4 สนใจเซตไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันที่ จุดต่อไปนะครับ ชุดที่ 5 จุดต่อไปนะครับ